สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง หยดอยู่บ่เนี่ย ยังบ่ได้หยดบ่ มาเบิ่งน้องชายเพิ่นเปิดหน้ายางไว้พี่น้องจ๋า จะกรีดยางแล้ว ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง พฤศจิกา ธันวา หนาวแล้ว ยางออกดีคัก อันนี้หากะเปิดหน้าใหม่ เปิดหน้าใหม่ เปิดสูงกว่าเก่าพี่น้องจ๋า ผู้หน้าเก่ามันอยู่ผู้ คนสูงแล้วก็เปิดสูง เปิดต่ำเจ็บแอว พี่หน้าเก่ามันลงขี้ดินละ เปิดพี่บัดนี้ อากาศเย็นมันออกดีเนาะ ปอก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  อันนี้คือบ่เอาถ้วยใส่ซะตัวนี้ น้ำมันจนออกแล้วพี่ สิได้ถ้วย สิได้ กรีดลงมาเฮ็ดสังทางใต้อันนี้ กรีดแจ๊ดลงมาเฮ็ดสังอันนี้
มันก็เป็นลากเส้น เวลาเขากรีดมันจะตรงลงมาเรื่อยๆ กรีดตามเส้น มันจะได้นี่
ความอันนั้นมันบ่
แม่
กะไว้ เอาคือกรีดอีสายกรีด
มันยังตรง มันยังตรงกันลงมาเรื่อย
ๆ กรีดอีซ้ายเหรอ คือบ่กรีดอีขวา ถนัดอีซ้ายบ่ อีขวาบ่นี่ เอาบ่ได้กรีด กรีดโค้งมาแบบนี้เหรอวะ
กรีดขวา กรีดขวากรีดมาแบบนี้แล้ว คันเปิดหน้ายาง คันเปิดฝั่งนี้ แล้วเขากรีดต่อจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แม่นอยู่บ่วะ
เพื่อที่จะกรีดวนมาซ้าย
เฮาผัดกรีดแบบนี้ได้ แกรกแกรกแกรกแบบนี้
ก็แล้วแต่เฮาเปิดหน้ายางทีแรก เปิดหน้ายางทีแรกยังไงก็ต่อไปก็ต้องเปลี่ยนฝั่ง
เบิ่งผู้หว่านปูนขาว หว่านปูนขาวกระสอบก็อยู่คือเก่า เอาบ่ถนัดบ่สมาทางผู้ ถนัดทางพี้
กะมันต้องกรีดต่อจากฝั่งนี้มาพี้ ก็คือเฮาเปิดจากฝั่งพี้ เฮาก็ต้องกรีดต่อจากฝั่งที่มันสุดนี่ เปิดจากฝั่งที่มันสุด
อ๋อ คนละทาง
แม่น
ทางผู้กรีดละ
คันเปิดจากฝั่งนี้มาฝั่งพี้มันบ่ไหลดี
ต้นผู้ก็ต้องเปิดทางผู้
ต้นผู้ก็เปิดต่อจากดากมันนี่ แบบก้นมันอยู่ทางใต้นี่ เขาก็ต้องเปิดต่อจากก้นมา บ่แม่นเปิดจากหัวลงมาคือเก่า สุดหางอยู่ไสก็เปิดอยู่บ่อนนั้น เปิดฝั่งนั้น แล้วแต่อยู่ที่คนเปิด งั้นน้ำยางมันไหลบ่ดี จากเขาอันนั้นมาแล้ว
สิได้เปิดแล้วไหม
เปิดต่อ
เสียงคุณตาตัดหญ้าพี่น้องจ้า คุณตาตัดหญ้าป่ายาง มันก็บ่ได้ฮกปานใดดอก มันเป็นหญ้าอันนี้ เป็นหญ้าหวาน มีฝีมืออยู่บ่พี่น้องจ้า เบิ่งมึงดูใส่ได้อยู่บ่ บ่แม่นคนใต้ บ่แม่นคนภาคกลางเด้นี่ คนภาคอีสานกรีดยาง
เรียนรู้เอง จากเอาประสบการณ์เอง เรียนรู้
จักแก่น จาก YouTube จักเกินกระจุยกระจายหมดละพี่น้องจ้า ยังบ่เก่ง หากับยางนี่หากับกรีดได้บ่แม่น 2-3 ปี
เรียนรู้จาก YouTube
แก่นเกินบ่ได้อันนั้นละ เอาหมด เอาหมดสู่อย่าง
นักรบต้องมีบาดแผลเสมอ
กะซ่างดอกพี่น้อง บ่แม่นยางผู้อื่น ยางเจ้าของ
เอาประสบการณ์ เรียนรู้จากตัวเอง
ถ้ากรีดยางรับจ้างนี่เขาไล่ออกแล้วพี่น้องจ๋า แก่นเกินเขาก็จ่ายหมด
บาดแผลเพียบ เหมือนเรามีรถนี่แหละ ไม่ขับแล้วก็ไม่เป็น
นี่ที่มันกระปูดกระปาดนี่มันแก่นมันละเว้ยนี่ฮะ
แม่น
กรีดยางกินแก่นมันละบัดมันขึ้นมันกระปูดบัดหน้ามันบ่เรียบ
อ้าว YouTube ได้อาจารย์ อาจารย์กูได้ อาจารย์ Google ได้
อันนี้งามอยู่เถิงๆ นี่ นี่ถ้าบ่กินแก่นมันสิเรียบแบบนี้ ซุมนี้มันเข้าแก่นมันก็เลยอันนั้น
ประสบการณ์เนาะ มันต้องมีประสบการณ์
กินแก่นนี่ถืกไล่ออกหมดเนี่ย ถ้ามีหัวหน้านี่ อันน่ะ อันน่ะ คือถนัดนี่ได้ <laughs> แกรก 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 เออ งามอยู่ เปิดหา บัดตอนกรีดอหลีหันติ ใช้ได้ เวลาเปิดใช้ได้อยู่ บ่เข้าแก่น บ่แม่นหยังดอก ต้นยางมันใหญ่มันหนา
มันยังบ่ได้กรีดได้ หากะเปิดซื่อๆ ได้นี่หา เออ ตอนแรกลงมีเลิกกว่านี้ได้
บ่แม่นหยังดอก ต้นยางมันหนา มันก็เลยบ่เข้าแก่นนั่นเอง
ตอนเปิดนี่ยังอะไรอยู่ได้ ตอนกรีดนี่มันลงกว่านี้เยอะ
เอาลงกับเอาลงนี่มันสิออกหลายกว่ากันแม่นบ่ แม่น กินแก่นมันสิออกหลายกว่ากันแม่นบ่ อันนี้ แต่หน้ายางมันตายได้
บ่เกี่ยว มันสิมีเส้นน้ำยางอยู่สองเส้นเวลาเรากรีด
ถ้ากินแก่น
คันกรีดตื้นมันก็เข้าเส้นเดียว คันกรีดเลิกเข้าอีกหน่อยนึงก็อย่าให้มันถืกแก่น
กินแก่นนี่ออกหลาย
กะบ่แม่นมันออกหลาย มันมีเส้นอยู่สองเส้นของเราอยู่ ก่อนฮอดสีฮอดแก่นมันหา แต่ว่าเขาต้องกรีดให้มันถึกสองเส้น
เออ เส้นก่อนแก่นหานำ
แม่น
แต่บัดนี้หาอยากได้ มันเลยแก่น
มันเลยแก่น มันเลย
<laughs> มันเลยเส้น
มันเลยเส้น
มันก็เลยเข้าแก่น
เลยเข้าแก่น
คุณตาตัดหญ้าพี่น้องจ้า มันบ่แม่นป่าไม้ฮกดอก มันเป็นป่าไม้อันตั๊กแตนกินเขาว่าฮะ หญ้าอันนี้ตั๊กแตนกินเท่าใด หญ้าหวาน ฮอด 1,000 ต้นอยู่บ่นี่ 600 กว่าบ่ 600 700 ต้นพี่น้องจ้า น้ำยางมันยังบ่ออกดอก หากะเปิด ประมาณ 700 ต้น 600 กว่า อันที่ยังบ่เปิดก็มี ว่าเปิดหมดเลยบ่ปีนี้ บ่งผู้ป้อ อันนี้แห้ง
บางแห้ง
ป้อ อันนี้แห้งขี้หลาย โอ้ย บ่งผู้ พี่สังกระดักกระดอแท้
ที่จะบ่สู้ต้นนี้กับต้นใหม่ค่ะ
เปิดหมดเลยบ่ปีนี้ฮะ
ยังแล้วต้นมันยังบ่ใหญ่เนี่ย ต้นน้อยๆ เด้ ต้นน้อยๆ มันก็มีต้นหนึ่งที่มันบ่ใหญ่
ฝีมือยังบ่ดีคักจ้ะพี่น้องจ๋า ตัดเอง กรีดเอง เปิดเอง
มันก็บ่ใหญ่เขาอะ
คือบ่เปิดไว้ซะ มันแม่นอยู่บ่ บ่เปิดก็บ่ใหญ่บ่พี่น้องจ๋า แนะนำดู
เห็นอยู่บ้านนั่นที่หัวต้นเอาแขนเนี่ยเขาก็ยังเปิด เพราะว่าอายุมันหลายแล้ว แต่มันบ่ใหญ่
อายุมันได้ มันแก่นดิน
เปิดแล้วมันสิใหญ่ขึ้นเขาเอา
ต้นส่ำนี้เปิดได้อยู่บ่พี่น้องจ้า แต่อายุหลายคือกันแล้วได้ อายุส่ำกัน น้องชายเพิ่นยังบ่เปิด บางคนเพิ่นว่า ถ้าบ่เปิดมันแฮ่งบ่ใหญ่ ถ้าเปิดมันสิใหญ่บ่ แม่นอยู่บ่พี่น้อง ใช่หรือเปล่า น้าแป้งก็บ่มีความรู้เด้อเรื่องยาง เสียงดังแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า คุณตาตัดหญ้าสวนป่ายาง น้องชายเพิ่นก็มากรีดยาง มาเปิดหน้ายางไว้ เตรียมตัวจะกรีดยางแล้วหนาวนี้ เปิดหางามอยู่ดอก เปิดฮะ เวลากรีดพอแล้วเนาะพี่น้องจ้า มันบ่เห็นหง มากรีดตอนค่ำ มากรีดตอนเช้า กรีดตอนแลง ยามมื้อเช้าหยอดน้ำกรด ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนไม่เอาไปกินก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดอันกระต๊อบขนำอยู่ในสวนยางนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกระต๊อบเฮ็ดขนำไว้ นอนหยอดอันน้ำกรด เดี๋ยวยายสิมาเฮ็ดให้เพิ่น อันนี้เอาไปอันออยไฟดีจะได้นี่เนาะ เส้นอันนี้ล่ะเขามาดึงเอาไปกี้อันไปไว้ออยไฟฮะ เส้นยาง ก้อนละแพงเท่าใด 20-30 บาท พอได้ก้อนน้อยๆ หนึ่ง ไปออยไฟ ติดดีขนาด ทางพี้แดดส่องทางพี้ อ๋อ ตัวพี้ก็หูกงๆ อยู่ เบิ่ง
เอ้า บ่ฮู้ว่าแขนมันจะส่ำใดเนาะ คอยขยับขยับเข้าไปมันถึงแขนครับ
กับปลายมีดเขาเอาหา
มากินใหม่ๆ ยังบ่ตั้งมีดเนาะ ยังบ่ฮู้เนาะ ตั้งใจสิเอาเข้าอย่างเดียว
ต้นนี้ใหญ่นี่ได้ มันออกนี่ได้เป็นเคิ่งถ้วยไปเลย
จะสองมีดเต็ม ปกติกะ
อ๋อ อ้อมหนึ่ง อ้อมฮอดต้นพี่
โอ้ย เราเปิดสั้นเนาะ ฝั่งหนึ่งเปิดสั้น มันก็เหลือฝั่งหนึ่งไว้กว้าง บัดนี้มันก็ต้องกรีดให้มันสุด อันนี้ นอกจากสิกรีดเอาเคิ่งหนึ่ง แล้วก็ไว้ถ้าเปิดรอบหน้าอีกเคิ่งหนึ่ง หรือสิเอาสั้นขาคืบนี่บ่ น้ำยางมันก็บ่ไหล เปิดกว้างน้ำยางมันก็ไหลดีกว่า
เห็นอยู่บ่ภาคใต้เขาต่ออันนี้ฮะ
ต่อเลย
ต่ออันนี้แล้วผู้กรีดจนผู้ลงมาผู้
เอาเฮ็ดจังได๋
ต่อ
เขาก็เซาะร่องมันลงมาเนาะ ให้มันไหลตามร่อง
ต่อมีด เฮ็ดคือมีดขอนี่ ต่อยาว
ๆ คันยามมันถึกน้ำมันก็ คันบ่ไหลตรงเส้นมันก็ไปทางอื่นบัดนี้ มันก็กองอยู่พื้นพุ้นแล้วบัดนี้น้ำยาง แมงกินเลือดนี่หลายอยู่นี่
พี่สา
แมง
แมงพี่สา
นี่แล้วนี่แมงกินเลือดนี่เป็นแมงอีสัง
ชื่ออะไรแมงกินเลือด
นี่เด้อตัวน้อยๆ นี่ นี่เข้าตามรูขุมขน
หิน
หลายอยู่นะนี่ เป็นยงเป็นใหญ่อยู่นี่ แม่นเด้อ มันต้น เด้อ เข้าสวนยางได้แต่เดียวนะครับ นี่คือใช่กระโตแบบนี้ กับแมงจังยาวๆ นะ ไปเลยครับ มีหนวดขึ้นมามีที่ถัง
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มันเสียงดังคุณตาตัดหญ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ